วันนี้พามาชมตลาดพราวครับอยู่ข้างหลังผม ตลาดพราวเป็นตลาดคนเดินคล้ายๆสวน สวนรถไฟรัชดาครับอยู่ข้างๆ rca แต่ก่อนใหญ่กว่านี้อีกนะแต่ก่อนตรงข้างหลังเนี่ย ก็เป็นเหมือนตลาดเหมือนกันแต่เดี๋ยวนี้ไม่กลายเป็นที่จอดรถไปแล้วครับ ก็เป็นไงเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ แต่แต่ก่อนตรงนี้ เป็นตลาดหมดเลยตอนนี้กลายเป็นที่จอดรถและตัวตลาดเหลือแค่ ข้างหน้าครับนิดหนึ่ง นี่ก็คอนโด ลุมพินี เป็นร้านเหล้า แฟลตส่งของหรือ เจ เอ็น ที ก็มีหมด เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้เลย อารมณ์คล้ายๆ ตลาดรถไฟแต่เน้นไปทางของกินที่นี่แต่ก่อนตรงข้างหลังนี่เหมือนตลาดรถไฟเปียบเลย จริงๆต้องมากลางคืนนะ เพราะเปิดกลางคืน ตอนนี้ยังไม่เปิด เดี๋ยววันไหนว่างๆพามากลางคืน เล็กเหลือสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากแต่ก่อนที่ใหญ่ได้ แต่ก่อนใหญ่มาก มีหูกระเด็นเลย เขาก็กำลังจะตั้งร้านกันแล้ว ตามสั่งอะไรก็มี หมูกระทะ เดี๋ยวเดินดูข้างในก่อน นี่ก็ยังไม่เปิด โอ้แต่ก่อนถึงนู่นเลย นี่แหละแค่เนี้ย ห้องน้ำก็ มีห้องน้ำ คนละสามบาท แต่มันเย็นๆเนี่ยมันจะเป็นลานนั่งเลยครับตรงนี้ ตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่นิดเดียว ยังไม่เปิดสักร้านเลย ก๋วยจับยวน ตอนนี้ก็โหเปิดเพลงของ Backstreet Boy เลยครับ เงียบๆเลยตอนนี้ ครัวกอไก่ เป็นอาหารอีสานนะครับพวกส้มตำอะไรอย่างนี้ อะไรเนี่ยรสเหนือกำกลิ่นเมืองเป็นภาษาเหนืออ่านไม่ออกเหมือนกัน นวด อันนี้เป็นเหมือนบาร์เกาหลี แต่เปิดเย็นๆก็ไปดูข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าตรงนี้ก็จะเป็น ถนนพระรามเก้าข้างบนทางด่วน ก็รถติดตั้งแต่หัววันเลยกรุงเทพ ย้อนแสงหน่อยนะครับแดดลงพอดี ตรงนี้เป็นร้านปลาเผา นี่ก็ เคบับครับ เมนู หนักไปทางของกินของกินอย่างเดียวเลยดีกว่าอย่างอื่นไม่มีเลยมีแต่ของกิน นี่ก็ราชันเนื้อตุ๋น ข้าวขาหมู เนื้อสวรรค์อันนี้อร่อยเคยกินอยู่ ต้องมาเย็นๆ นี่ก็เป็นอาหารอีสาน น้ำผลไม้ นี่ก็กุ้งเผา ของกินเยอะมาก เข้าร่วมคนละครึ่งได้บางร้าน เดี๋ยวดูข้างหน้านี้อีกที ตรงนี้จะเป็น จี เอ็น ที Home ส่งของแต่ไม่เห็นเปิดเลย แฟลต ปิด ตรงนี้เป็นบาร์ร้านเหล้านะเนี่ย ตรงนี้ โอ้โหร้อนมาก ตรงในสุดนู้นเลย เป็นล้างรถ แต่ก่อนเนี่ยทั้งลาน คือตลาดพราวมันเคยชื่อจันเจ้าก่อนแล้วมันก็เปลี่ยน เป็นพราวตอนแรกชื่อพราวแล้วเปลี่ยนเป็นจันเจ้า แล้วก็เปลี่ยนเป็นพราวงงไหมครับไม่งงนะ ตรงนี้ก็เข้าได้ตรงนี้ก็เป็น บาร์ร้านเหล้า ตรงนี้จะเป็นคาวอตนะ เดี๋ยวดูแค่นี้แล้วกัน โอ้โหร้อนมาก ไม่มีอะไรแล้ว ตรงนี้คอนโด ที ซี Green ก็ไม่มีอะไรแล้วงั้นขอจบเท่านี้ครับผม ก็พาเดินสำรวจตลาดพราวหมดแล้วนะครับตอน สามโมง เดี๋ยวรอบหน้าพามาดูตอนทุ่มสองทุ่มคนแบบมาเยอะร้านเปิด ครบเลยครับก็ของกินเต็มเลยก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ